ล่าสุดจากทาง Honda ครับนั่นคือ Honda e:en วาย หนึ่ง Compact Electric suv
นี่ก็คือโฉมหน้าของรถ SUV ไฟฟ้ารุ่นใหม่ของ Honda นะครับสำหรับตลาดยุโรปนะฮะ ซึ่งมันก็คือ อี เอ็น วาย หนึ่ง Compact Electric suv นั่นเองนะครับ ซึ่งดูแล้วนะฮะ มันจะคล้ายกับ Honda HR-V ซะเหลือเกินนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะดูคล้ายกับ Honda HR-V นะฮะ แต่ อี เอ็น วาย หนึ่ง คันนี้มันจะมีสถาปัตยกรรมการออกแบบ อี เอ็น Architect F แบบใหม่ทั้งหมด และมีลักษณะพิเศษของการออกแบบมาเพื่อปรับปรุงไดนามิกของการขับขี่นะฮะ และอีกหนึ่งไฮไลท์นั่นก็คือมันเป็นแบบแพลตฟอร์มขับเคลื่อนล้อหน้า การออกแบบ อี เอ็น Architect F นี้นะครับ มันมี ยู พี เอส หลักอยู่ สาม แบบ ซึ่งก็ได้แก่ หนึ่ง มันมีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำ โครงสร้างตัวถังมีความแข็งแกร่งสูง และมีแอโรไดนามิกใต้พื้น ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ รวมกันทำให้ผู้ขับขี่สามารถเดินทางได้อย่างสนุกสนานและมีความตื่นเต้น ส่วนแซสซีก็มีการพัฒนาขึ้นมาใหม่นะฮะ มีความแข็งแกร่งในการบิดที่ดีขึ้น และมีการใช้เหล็กกล้านะ แรงดึงสูง ซึ่งมีส่วนประกอบประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของตัวถังรถ ซึ่งเขาบอกว่ามันจะมีน้ำหนักและความแข็งแกร่งในการบิดที่ดีขึ้น ผลที่ได้มันก็จะมีการขับขี่ที่ดีขึ้น และระบบการสะเทือนก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนความแตกต่างระหว่าง อี เอ็น วาย หนึ่ง คันนี้นะครับ กับ Honda HR-V เมื่อมองจากข้างนอกมันก็จะดูคล้ายๆกันใช่ไหม แต่เจ้า อี เอ็น วาย หนึ่ง คันนี้นะครับ มันจะมีไฟหน้าใหม่ มีกระจังหน้าแบบปิด และมีกันชนใหม่บวกกับชุดล้ออัลลอยแบบใหม่ ส่วนเจ้าโลโก้ตัว H นะครับ มันจะเป็นสีขาว ส่วนภายในนะครับ เขาก็คาดการณ์ว่ามันจะมีระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัสขนาด สิบห้าจุดหนึ่ง นิ้วในแนวตั้ง และมาดูอีกหนึ่งหัวใจสำคัญนะครับ นั่นก็คือขนาดของชุดแบตเตอรี่นะฮะ เจ้า อี เอ็น วาย หนึ่ง คันนี้จะเป็นชุดแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน หกสิบแปดจุดแปด กิโลวัตต์อาวนะครับ สองร้อยหนึ่ง แรงม้าแรงบิด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร ส่วนระยะทางในการวิ่งตามการทดสอบของ ดับเบิลยู แอล ที พี ของฝั่งยุโรปนะครับ มันวิ่งได้ สี่ร้อยสิบสอง กิโลเมตร และมีการชาร์จเร็วแบบ ดี ซี จาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลา สี่สิบห้า นาที และสำหรับคู่แข่งของ Honda อี เอ็น วาย หนึ่ง Concept Electric suv คันนี้นะครับ มันก็คือ Hyundai Creta อี วี และ Kia Seltos อี วี และในการเปิดตัวก็คาดว่าจะเปิดตัวในยุโรปในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะครับสำหรับ Honda อี เอ็น วาย หนึ่ง Concept Electric suv คันนี้